เหี้ยอีเกตเสียเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube นะครับ
ไปเที่ยวกัน
รับชมช่องนายดินดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองนะครับนี่วันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมจะรื้อตรงไหนบ้างนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อแล้วครับรื้อออกมาแล้ว
เหี้ยแล้วมึงสิไปคุยหยัง
ก็มี ลูกน้องครับลูกน้องสามหนังครับ
โอ้ยโอ้ย
ไส้เบียดครับไส้ตัน แล้วก็ไส้อย่างอีกไส้หนึ่งไส้คิงเด้
ใช่พี่ด้วย
ไส้พี่ป่ะ นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ชมว่าผมจะทำอะไรบ้างนะรถคันนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ผมลงเกินๆไว้นะครับ ว่าจะบอกว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับนะครับไล่เลยนะ นี่ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนใบมีดนะครับนี่ เอาตั้งแต่ปากเลยนะ ปากจะเปลี่ยนใบมีดครับนี่ทุกใบ นะครับ ใบมีดทุกใบนะครับตอนนี้กำลังรื้อ เดี๋ยวผมจะไปซื้ออะไรนะครับ แล้วก็ไล่มาเป็นโซ่คอนะครับโซ่คอยืดแล้ว ตัวนี้ก็จะทำใหม่ครับเพราะมันคด นะครับมันคด เจ้าของเดิมเขาน่าจะตึงมาก ตึงเกินไปแล้วครับแล้วมันคดเดี๋ยวจะทำใหม่ออกมาดัดใหม่นะครับมาทำใหม่ ตัวนี้นะ นะครับเปลี่ยนโซ่คอนะครับ แล้วก็ไล่มา ตัวเกลียวนะครับเกลียวไส้หมูเนี่ย ก็จะเปลี่ยนใหม่ถึงประมาณนี้ครับ นี่ใช้ละของ อยู่นี่ครับ นี่ครับของอยู่นี่ ใบเกลียวครับ ใบเกลียว พูดเลยขอมากวะ โอ้เขาไง นะครับก็ ทำเกลียว ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะไล่ จะเปลี่ยนปองตัวนี้ครับนี่ จานขึ้นมาขันเราไปขันเราขันปองออกได้นี่ นี่ ปองเนี่ยเครื่องท่อนน่ะท่อนบนนี่ ออกเลย นี่ครับแล้วก็ทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะไล่มาเปลี่ยนตุ๊กตา ชุดนี้หลวมนะครับนี่ ชุดข้างในหลวมนะครับชุดพัดลมหลวม ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็หลวม นี่ หลวมนะครับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ จะยกถังน้ำมันออกแล้วก็มาเก็บรอยแตกนะครับรอยแตกตรงนี้แล้วก็ จะทำยกลูกนวดขึ้นนะครับยกลูกนวดขึ้นแล้วก็จะทำให้มันตัวมีตัวตัดฟางนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวตัดฟางปุ๊บฟางจะมาดันอยู่ตรงนี้ครับนี่ ตัวลูกปืน นะครับก็จะทำให้ลูกปืนแตกได้นะครับเพราะว่าตัวตัดฟางไม่น่าจะมี เนี่ยมันจะมีตัวตัดฟางอยู่ตรงนี้นะครับรถเกษตรนะครับ นี่มันจะมีตัวตัดฟางอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างในอ่ะถ้าไม่มีนะครับฟางมันจะมาพันกันแล้วก็ออกแล้วก็ดันออกมาตรงลูกปืนนะครับนี่จะทำให้ลูกปืนแตกนะครับ นี่แหละน่าจะแตกไปแล้วเขาเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนี่ ลูกปืนแตกไปแล้วนะครับเปลี่ยนมาใหม่ๆแล้ว ผมกลัวแตกอีกครับผมจะยกลูกออกมาแล้วก็ทำตัวตัดฟางนะครับนี่ ถ้าไม่มีถ้าสมมติว่ามันมีรถเกษตรจะมีมาอยู่แล้วแต่มันล้มคือเหล็กมันบางนะครับมันจะล้มไปข้างหลังมันจะล้มไปอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดออกทำใหม่นะครับให้มันเต็มเหมือนเดิมนี่ นะครับนี่ผมบอกเคล็ดลับแล้วนะ นี่นะเคล็ดลับนะครับแล้วก็จะดูตัวการกลับฟางที่อยู่หน้าตู้ด้วยนะครับ ถ้าการกลับมันหมดก็ต้องเปลี่ยนหน้าตะแกรงนะครับ นี่แหละแล้วก็ขยับมาเป็นโซ่นะครับนี่โซ่ก็จะ เปลี่ยนนะครับเอาของคันนู้นไปอัดมาใส่คันนี้แล้วก็ซื้อโซ่เส้นใหม่ใส่คันเก่านะครับ โซ่ก็จะเปลี่ยน roller ยังไม่รู้ว่าแตกกี่ตัวแล้วผมจะไปลองนับดูเดี๋ยวให้รื้อออกก่อนนะครับ แล้วก็จะแกะนะครับจะแกะเนี่ย จะแกะฝานะครับ แกะฝาตัวเดินนะครับดูเช็คดูลูกปืนนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับจะแกะฝาดู แล้วก็เปลี่ยนสายพานนะครับสายพานชุดขับกำลังนะครับชุดตัวนี้ ก็จะเปลี่ยนสายพานตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะ น่าจะได้เปลี่ยนครับนี่ ครับน่าจะได้เปลี่ยนแหละ เพราะว่าดูลักษณะการแล้วไม่น่าจะโดนจระบีครับนี่ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยดูลักษณะการแล้วไม่น่าจะโดนจระบี นะครับ ดูแล้วในตัวนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนนะครับนี่ ก็ ชุด แล้วก็ โซ่นะครับ นี่โซ่ท่อปล่อยข้าวนะครับ นี่น่าจะยืดแล้ว นี่ก็จะเปลี่ยนครับนี่โซ่ชุดนี้ก็เปลี่ยนนะครับ
มึงถามว่าวินอยู่แล้ววะ
ก็ หลายอย่างนะครับคันนี้น่าจะใช้เวลาเช็คน่าจะประมาณถ้าทำจริงๆก็ประมาณ5วัน5วันนะครับ6วันนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับคันนี้ นะครับ ผมตีคร่าวๆไว้ว่าสักประมาณ 70,000 นะครับน่าจะจบ 70,000 นะครับน่าจะจบคันนี้ ก็
เริ่มตามบ้านเลยกูแล้ว
ให้เด็กมันลื้อไปครับลื้อไปไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไม่ได้นี่ มันลื้ออย่างเดียวนี่อันนี้ไหมตาลเอานี่ไหม ออกระบอกนี่ เอานี่เอาต้นน็อตนี่ออกเพราะว่ามันจะแยกดุนท่อนนี้ออกไอ้เสียวท่อนนี้ออกจากกันนี่ซื้อ
โอ้
เนี่ย
เข้าใจ
เดี๋ยวท่อนนี้ออกจากกันนี่ซื้อไอ้ที่หมุนเบิ่งว่ามันคดบ่เนี่ย ใส่หมูใส่นี่มันคดบ่ อันนี้มันสิเด มันกิ้วตัวนี้ มันกิ้วมันสิเดแต้มเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนไหม นี่ ค่อยๆดื้อเด้อ บาดมือสุดเด้อนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบน
เกียร์ว่ากูเปลี่ยนก็จบคิวกูเปลี่ยนเพราะ30 นาที
ไม่แล้วหูใจกันเลยจะเป็นยางเห็น
เบาะ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับนี่เบาะจะใส่เบาะซิ่งนะครับ ก็จะใส่เบาะซิ่งนี่
เปลี่ยนหัวโยกไหมนะ
ปล่องนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับทำไม
โอเคเปลี่ยนหัวโยกไหมนะ
ฮะ
มันพลาสติก
โอ้เนี่ยที่เขาเจ้าสูบไปซื้อเอาดึงออกเลยกันเลย นี่ หัวเตียอยู่นี่ตัวนี้ เก็บไปได้เก็บไปได้เนี่ย เก็บไปนะมันมีสวิกเตียหัน โอ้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  โอ้ โอ้ เอามาคำมาคำ เร็วมาคำเร็วมาคำ เอามาลงข้างข้างคำข้างข้างนี่ คำข้างทางนี้คำข้างตอนคือเกามันแหมคือเกาไอ้ไหมไอ้ไว้มังเลยมันไว้กลางๆมาเลยเด้ <laughs> ตกใจเลยครับไอเบส นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยว ยังไม่ได้เปิดตู้นะไม่มีใครเปิดให้เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังก็แล้วกัน นี่ ลูกปืนชุดนี้ครับสองตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันหลวม แล้วก็ลูกลอกนี่เห็นไหมลูกปืนก็ดอนออกมาแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนอีกเลยนี่เห็นไหม นี่ แล้วก็อ่างหม้อน้ำ ท้องหม้อน้ำก็ผุนี่เปลี่ยนท้องอ่างหม้อน้ำอีกนะครับผุ เยอะอยู่อันนี้เยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะเยอะมากเลย อันนี้เยอะมาก อ่ะ โอ้ มองยืนว่าละตาลเอามันนั่นไปได้ไหมคำ ย่ำมั่งออกกันเบิ้งน้ำมาเถียมันมีแผ่นมีหยังเพราะว่ามันเคยมีแผ่นหนึ่งคล้องอยู่เฉียงอยู่ประมาณเครื่องเสี้ยวอ่ะอยู่หมองท้องนี่นะ เพราะว่าที่เอาแผ่นเอาตัวนี้ไปเทียบไปซื้อใส่มาแล้วมาตัดซอใส่เอาไหม สำเร็จบ่ได้สำเร็จมันแพงซื้อใส่แตนเลสมาต่อเลย อ่ะ โอเคครับนะก็รู้คร่าวๆประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ จ้าเอ๋